กับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ มาพบมาเจอกันกับแอดวิไลนะครับช่วงนี้ก็สายๆจากน้อย นะครับหลังจากช่วงเช้าแอดวิไลได้ปล่อยตัวเลขแนวทางครับ หลักร้อยของแม่นิด ขออภัยครับของแม่เกสรนะครับ ไปแล้ว หลักร้อยอย่างเดียวนะครับของแม่เกสร ขับมาในคลิปนี้นะครับแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางครับของเซียนสอสลับเงินพารวย นะครับมาฝากคุณพ่อคุณแม่กัน เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับ งวดนี้ นะครับถือว่าเดิน ยาวมากนะครับสถิติ น่าติดตามคือกันนะครับยังบ่พลาดนะครับ สอสลับเงินพารวยนะครับวันนี้เลขเด่นเพิ่นมาแล้วนะครับ งวดประจำ นะครับวันที่ งวดประจำวันที่2มกราคมนะครับคุณพ่อคุณแม่ 2568 2 มค 68นะครับ เป็นเลขเด่นบนล่างนะครับเป็นเด่นบนล่าง เด่นบนบวกล่างนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับทุกยอดไลค์ยอดแชร์คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ที่ค่อยให้กำลังแรงใจนะครับทางแอดวิไลนะครับ อาจจะได้เข้ากับมาเบิ่งกันนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง อาจจะย้อนสถิติให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะครับ เริ่มจากนะครับ วันที่1/11/67 แนวทางงวดนั่นนะครับ <coughs> ได้มาที่8 7 2แนวทางชุดบนแตก 0 4 4 ล่าง 3 2ก็ปรากฏว่า2มานะครับ วันนั้น2มานะครับ2มา ลงล่างนะครับ งวดประจำวันที่16ครับ 16/11/67 งวดนั่นได้มานะครับที่9 8 7แนวทางนะครับแตกชุดบน2 2 1นะครับล่าง3 8ปรากฏว่านะครับ8มานะครับ8มา8มาล่างนะครับ งวดประจำวันที่1งวดประจำวันที่1เดือน12ครับ งวดประจำวันที่1เดือน12/67ครับ งวดนั่นครับได้มานะครับคุณพ่อคุณแม่ได้มาที่2 8 2 8 4แนวทางชุดบนแตก8 4 3ล่างแตก6 1ปรากฏว่านะครับ มา2ตัวนะครับมา8กับ4มา8กับ4ขออภัยครับมา8กับ4แนวทางชุดบนนะครับมาบนงวดนั้นนะครับเนี่ย843นะครับงวดที่ผ่านมานะครับ16เดือน12งวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับ16/12/67ได้มาที่5 6 7แนวทางชุดบนแตก863ครับงวดที่ผ่านมา863ล่าง21ปรากฏว่านะครับ6มาหลัก10 6มาหลัก10แนวทางชุดบนแตก863มาบนนะครับงวดนี้ นี่คือสถิติ ของเซียนสอสลับเงินพารวยนะครับ เอามาเบิ่งงวดนี้นะครับได้มาแล้วนะครับงวดนี้ได้มากก็คือ งวดประจำวันที่2ครับ 2/1/68 ก็คือ 2 มกราคม 2568 ครับ คืองวดนี้นั่นเอง งวดนี้ได้มานะครับ ก็คือคุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี สำหรับงวดนี้นะครับ ได้มาที่ ได้มา 842 ครับ 8 4 2 เขาก็รอผลนะครับ นี่คือรอผล นี่คือแนวทางของเซียน ส.สลับเงินพารวยนะครับ เด่นบนล่างนะครับ ยังบ่หลุดนะครับ FC เดินสถิติยาวมากนะครับ งวดนี้ได้ 842 นะครับ เด่นบนล่างนะครับ มื้อนี้ลงให้วันที่ ครับ มื้อนี้วันที่ 25 นะครับ คงจะ 26 <laughs> แอดวิไลลืม หลงวัน ลงให้วันที่ 26 ครับ มื้อนี้วันพฤหัสบดี ครับ ลงให้วันที่ 26 ลงเป็นหลักฐานไว้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ วันที่ 26 ครับ มื้อนี้วันพุธ วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสที่ 26 ธันวาคม 67 นี่คือมื้อลงแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี 842 นะครับ เด่นบนล่าง 842 เอาครับ มักชอบครับ ฝากแชร์ไปนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ฝากแชร์ไปให้กำลังแรงใจเจ้าของตัวเลขแนวทางเพิ่นนำ เดี๋ยวสุดจับคู่นะครับ เพิ่นจับคู่มาให้พร้อม เดี๋ยวแอดวิไลจะลงให้นะครับ แนวทางของเซียน ส.สลับเงินพารวยครับ วันนี้ได้ 842 นะครับ สุดท้ายนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ให้ FC คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแฮงทุกทุกท่านนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ